นี่นี่ครับท่าเรือของกรมเจ้าท่า
ครับ
แล้วบรรยากาศดีเนี่ยคุณดู แล้วเมื่อกี้คุณชี้ให้ผมดู
นะ ปกติไม่ค่อยเห็นนะ ปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมันนะครับคุณ
เขาไว้เติมเรือไงเหมือนปั๊มน้ำมันไว้เติมรถไง
ก็ใช่ไง กูไม่เคยเห็นไง
<laughs> ผมว่าหลายคนก็ไม่เคยไม่ค่อยเคยเห็นนะไอ้ปั๊ม
จะเป็นปั๊มแบบว่า
ปั๊มแบบนี้
เอ่อ ปั๊มอยู่ในน้ำอ่ะไว้เติมเรือ
ปั๊มพีทีใช่ก็เป็นโป๊ะเลยอ่ะ
นะ เออใช่
เออนี่ครับ
เออ
ก็ คุณคุณพาขึ้นไปดูข้างบนหน่อยดิ
ไปครับวันนี้ เนี่ยมีดงมีแดดแล้ว ท้องฟ้าก็สวยขึ้นไปดูวิว รูฟท็อปกันดีกว่า
ใช่บรรยากาศนี้ถือว่าดีเลยนะครับกรมเจ้าท่า
ครับ
คือกรมเจ้าท่าทุกวันนี้ต้องเรียกว่า เขาพัฒนาแล้ว
เปิด open ให้คนทั่วไปประชาชนทั่วไปเข้าถึงได้
เนี่ยสวยแล้วก็อย่างที่ผมบอกมันก็มีพวกนักท่องเที่ยวที่เขา เดินทางโดยเรือสาธารณะ
อืม
ก็สามารถที่จะมาใช้จุดนี้ได้
อุ้ยข้างบนมีสักการะพระบรมสารีริกธาตุด้วยพี่โป้ง
เฮ้ย
พระพุทธโลกุ
เออขึ้นขึ้นไปขึ้นไป
โลกุธรรมปทานาถ
พระพุทธรูปประจำกรมเจ้าท่าปางลำพึงครับ โอเคโอเคครับ
เออไป เฮ้ยต้องถอดรองเท้าพี่โป้ง
จริงๆก็คือเรา เราก็ผ่านผ่านไปผ่านมาขี่ผ่านไปผ่านมานานแล้วนะครับ แต่ว่าก็ ไม่ได้ แวะอย่างจริงจัง
ครับนะครับ โอ้สวยงาม อุ้ยพี่โป้ง
อะไรครับ
ต้น ต้นอะไรเนี่ยใหญ่เบิ้มเลย มี
นี่นะครับและนี่ก็คือบริเวณชั้นสอง
ว้าว
ของท่าเรือกรมเจ้าท่าครับ ซึ่ง
ว้าว
ผมว่าบรรยากาศดีงามอยู่ ก็เป็นวิวพาโนรามาเหมือนกันในระดับหนึ่ง
ชั้นสองอะฮะระดับชั้นสอง